สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ ติดกล้องบันทึกการขับขี่นะครับ BYD Dolphin สั่งตรงรุ่นมาจาก แอปสีส้มนะครับ เตรียมไว้นะครับ กล้อง Memory Card อันนี้อุปกรณ์งัดแงะเข้าแถมมาด้วยนะครับ ก่อนอื่นเพื่อความสะดวกเอากระจกมองหลังลงสักนิดนะครับ แล้วก็งัดจาก ชิ้นเล็กตัวนี้ก่อนนะครับ หาที่งัดก่อน เอามือแงะดูครับ อ๋อ มีร่องดึงลงเฉยๆนะครับ รุนแรงนิดนึงแต่ไม่หักนะครับ แล้วก็ เอาตัวข้างๆนะครับ เอาที่งัดสอดเข้าในร่องข้างๆนี้ก็ได้นะครับ ค่อยๆดึงนะครับ ดึง ลงนะครับ ใช้ที่งัดแล้วก็ใช้มือช่วยดึงลงนะครับ แล้วก็ค่อยๆแงะนะครับ มีตัวตรงกลางหนึ่งตัว หลุดแล้ว หลุดลงล่างนะครับ ตัวล็อกเป็นแบบเสียบเฉยๆนะครับ แล้วก็มีตะขอเล็กๆเกี่ยวไว้นะครับผม ตรงนี้มันจะมี ผ้าพันเอาไว้นะครับ แล้วก็ ตุ่มใหญ่ๆนี่จะเป็นแจ็คของกล้องนะครับ หาอะไรเงี้ยผ้าหน่อยครับ อ๋อพันเอาไว้ตรงนี้อึ๊บ ไม่มีมีดนะครับ ถ้ามีมีดกรีดจะง่ายกว่านี้ หมดแล้วนะครับ เรียบร้อยแจ็คออกมาแล้วนะครับนี่จะพันกลับไว้ แล้วตรงนี้จะมีจุกปิดรูไว้นะครับก็เอาออกดันไปทางหน้ารถนะครับ ออกแล้ว เอากล้องมานะครับ เราแกะฟิล์มหน้าจอมันออกนะครับ แล้วก็ตัวเดือยนี้ก็จะมี เดือยรับอยู่ข้างในตรงนี้นะครับ เราก็ใส่เข้าไป ดันไปหน้ารถนะครับ เด้ง เข้าแล้วครับทางก๊อก เราก็เอาแจ็คมาเสียบ คลิปก็เข้าแล้วนะครับ ส่วนฝาอุดตัวนี้ เราก็ เก็บไว้ในนี้แล้วกันนะครับ ยัดไว้ นี่ครับ ยัดไว้นี้นะครับจะได้ไม่หาย มันเป็นลูกยางมันไม่สะเทือนไม่ดังอยู่แล้ว นี่แล้วก็ใส่กลับนะครับ นั่น ให้เข้าที่นะครับ ใส่ยากนิดนึง เรียบร้อยเข้าแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ สนิท โดยรอบ ใส่ตัวนี้กลับเหมือนเดิมนะครับ เรียบร้อย ทีนี้ก็สตาร์ทเครื่อง ใส่เมมด้วยนะครับลืมใส่ เมมใส่ ท่านี้นะครับเอาแถบทองแดงเนี่ยขึ้นด้านบนนะครับ อ้าวผิด สงสัยต้องเอาแถบทองแดงลงล่างนะครับ อ้าวเข้าเหมือนกัน สรุปว่าให้เอาแถบทองแดงลงล่างนะครับ กดให้ล็อกนะครับ แล้วก็ดูเมนู อันนี้คือ มุมมองภาพรถใช่หรือเปล่าเนี่ย อ๋อไม่ใช่นะครับ ยังไม่มีอะไรครับเหมือนเดิมก็ รีเซ็ตเครื่องเสียงหนึ่งครั้งนะครับ ด้วยการกด ปุ่มเพิ่มลดเสียงตรงนี้นะครับค้างเอาไว้จนจอดับนะครับ ไม่รีเซ็ตอ่ะ เรียบร้อยนะครับ น่าจะประมาณ5วินะครับ ถูกเลยนะ นี่ครับ มาแล้วครับเครื่องบันทึกภาพนี่ครับจิ้มไปดู การ์ดของคุณ format การ์ดกำลังทำการ format
เหมือนเป็นเหตุผล
ไม่มีการ์ด โปรดใส่การ์ดเข้าไป อันนี้ใช้ได้นะครับ แต่ขึ้นไม่มีการ์ดเนี่ย การ์ดของผมน่าจะเสียนะครับ เดี๋ยวก็เปลี่ยนการ์ดใหม่ก็โอเคครับผม format สำเร็จเรียบร้อย นี่ขึ้นนี่ก็คือเริ่มบันทึกแล้วครับ เรียบร้อยครับผม ขอบคุณมากครับ